กล้วยหอมทองสวนศิริจันทร์สวัสดีครับ สิพามาเบิ่งสวนครับมื้อนี้เข้าป่ากล้วย กล้วยออกหลายเครือแล้วครับ กำลังสิห่อกล้วย อันนี้ก็เตรียมห่อครับมาห้อยไว้เตรียมห่อ นี่หน่อกล้วยครับหน่อ ผู้ใดอยากได้หน่อ ไปปลูกก็ติดต่อทางสวนได้เด้อครับ นี่ครับสวยงาม เครือหนึ่งก็ประมาณ5 หวีครับ ทันสมบูรณ์ ขึ้นอยู่กับการดูแลนำ ต้นบ่ใหญ่บ่สูงครับ ไม้ค้ำไว้ครับไม้ค้ำ เพราะกล้วยมันหนักเดี๋ยวต้นมันสิเอ็นมันหัก นี่ต้นนี้ตัดเครือออกแล้วครับ ต้นนี้ตัดเครือออกแล้ว เราก็จะขุดหน่อครับ ขุดหน่อขาย ถ้ายังบ่ตัดเครือขุดขายบ่ได้เด้อครับ เดี๋ยวกล้วย มันสิบ่สมบูรณ์ครับ ยังบ่ได้ห่อก็หลายเครืออยู่ครับ อันนี้ออกทุกต้นครับ ทยอยออกเกือบทุกต้นละ ห่อบ่ทันมันออกพร้อมกันหลาย ทั้งห่อทั้งค้ำ ห่อกันแมลงไว้ครับกันแมลงกัน มดกันยุงกัน นกเฮ็ดรัง กันลายครับ มันนกเฮ็ดรังแล้วมันลาย อันนี้ก็บ่ค่อยทนปานใดครับคันใช้พลาสติกเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมมาใช้เป็นกระสอบ ปุ๋ยสีฟ้าครับ มันค่อยอยู่ได้โดน อยู่ได้หลายปี อันนี้แป๊บเดียวก็ขาด อยู่ได้บ่โดนครับ ปีสองปีก็ขาดแล้วครับ บ่มีขาดจั่งซี้ ลมพัด นี่เป็นกระสอบครับ ซื้อถุงปุ๋ยเป็นกระสอบ น่าจะเป็นใบละ 2-3 บาทนี่แหละครับ แพงแน่แต่เฮาก็สิได้ใช้โดนหลายปี ก็ต้องซื้อดู มันเป็นถุงพลาสติกมันก็ขาดง่าย แป๊บเดียวมันก็ขาดแล้ว ผู้ใดอยากปลูกกล้วยหอมทองก็ติดต่อทางสวนเลยนะครับ ทางสวนมีหน่อจำหน่ายครับ 1 ไร่ใช้ประมาณ 400 หน่อครับ ความห่างก็ประมาณ 2 เมตรคูณ 2 เมตร 2 คูณ 2 นะครับ มันใกล้กันหลายกล้วยก็สิบ่งาม โอ้ บ่ได้ห่อ ยังบ่ได้ห่อเกือบ 100 ต้นตัวนี้ นี่ตัดครับ ตัดเครือละ ตัดเครือแล้วเราก็เลี้ยงหน่อไว้ครับ เลี้ยงหน่อให้มันใหญ่แล้วเราก็ขุดไปปลูกหม่องใหม่ พื้นที่ที่เราปลูกนี่ครับ ปีหน้าเราก็ สมมุติเราตัดขายเบิดแล้วครับ หม่องเก่าปลูกบ่ได้แล้วครับ หม่องเก่าปลูกบ่ได้ เราต้องไปปลูกหม่องใหม่ ซั้นกล้วยมันสิบ่สมบูรณ์ ย้ายไปปลูกหม่องใหม่ พักดินไว้จักปีหนึ่ง นี่นะครับหน่อ กล้วยงามๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ ครับ ผู้ใดสนใจหน่อกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง ติดต่อทางสวนได้เด้อครับ ขอบคุณครับ